ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องเชือกนะครับ เป็นการคุยแบบบ้านๆเลย ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่เจาะจงอะไรเป็นเป็นพิเศษนะครับ อย่างแรกเลยผมเห็นเชือกตัวนี้ที่ขายในตัว ในตัวแอปใช่ไหมครับ มันบอกว่ามันเป็นเชือก paracord แต่ผมดูแล้วมันมันมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นเชือกผ้าธรรมดา เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ถ้าวัดขนาดอยู่ที่ประมาณ เชือกห้ามิลนะครับ เป็นขนาดห้ามิล ผมจะเริ่มแกะเลย แกะเพื่อดูไส้ในมันนะครับ นี่ไส้ในก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับเศษผ้านะครับ เป็นเหมือนกับเศษผ้า ไม่ได้เป็นเชือก paracord อย่างที่โฆษณานะครับ เป็นเศษผ้าที่ถูกตีเกลียว มีอยู่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มีอยู่สิบเอ็ดแกนนะครับ ข้างในก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ถูกหุ้มด้วยตัวเปลือกที่เป็นเชือกนะครับ ที่ ที่จะมีการถัก แค่นี้เอง ทีนี้ผมจะลองดึงดูนะว่ามันจะขาดหรือเปล่า อ่า ขาดได้ง่ายๆเลยนะครับ เป็นเหมือนกับ เออ เหมือนกับขุยผ้านะครับ มัดนี้ผมซื้อมา ยี่สิบห้า บาทนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆเห็นมัดลักษณะอย่างนี้ที่ขายตามแอปนะครับ ก็ ก็ผมขอแนะนำว่า เออ ถ้าซื้อมาเพื่อมัดของอะไรเล็กน้อยๆอ่ะ ก็สามารถซื้อมามัดได้นะครับ แต่หาก แต่หาก แต่หากถ้าจะซื้อไป ผูกเปผูกอะไรที่ต้องรับน้ำหนักอะไรมากๆ อย่าซื้อนะครับ เพราะมัน มันมีโอกาสขาดแน่นอน ทีนี้มาที่เชือก paracord ของแท้นะครับ เชือก paracord ของแท้จะมีหน้าตาอย่างนี้ จะเขียนว่า Made in ยู เอส เอ นะครับ Artwood Rope เอ็ม เอฟ จี ราคาผมซื้อมาตอนนั้นผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ จะเขียนว่า ห้าห้าศูนย์ paracord ร้อยฟุต ร้อยฟุตน่าจะประมาณสามสิบเมตรมั้งครับ มันจะมีเชือก paracord ที่ขายในแอปสีส้มนะครับ ที่ขายออนไลน์ทั่วไป ถ้าเป็นเชือกเชือกที่ราคา rate ประมาณประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ เชือกมันจะ เหมือนกับเชือก paracord แท้เลย แต่ว่ามันจะเป็นงานจีนนะครับ มันจะไม่ค่อยมีความแข็งแรงอะไรมากมาย ถ้าถ้าเราเอาไปใช้แบบตากแดด ตากแดดอะไรบ่อยๆ แล้วสีมันจะมันจะจืดลงนะครับ แต่ถ้าเป็นเชือก paracord ที่เป็นเกรดทหารอย่างเช่นตัวที่ผมซื้อนะถือณตอนนี้นะครับ เนื้อมันจะมีความแน่นมากกว่า แล้วก็ใช้นานๆไปสีจะสีจะสดใสเหมือนเดิมครับ สีจะมันจะไม่ไม่ไม่ตกเลย แต่ถ้าเป็นซื้อออนไลน์ทั่วไปที่ rate ที่ rate ราคาประมาณร้อยหนึ่ง ใช้ไปนานๆมันก็จะขุยนะครับ พอมันขุยปุ๊บแล้วมันก็จะขาด แต่ถ้าเป็นของแท้ ใช้กันแบบนานๆแบบยาวๆไปเลย อันนี้ก็เป็นวิธีสังเกตจากราคาง่ายๆนะครับ อันไหนที่เป็นราคาหลักร้อย ให้มองข้ามไปเลย แล้วไปหาที่หาตัวที่เป็นราคาที่ประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณาครับ แต่ว่าผมซื้อมาจากร้าน ซี เอฟ เอฟ Thailand นะครับ ผมซื้อมาตอนนั้น ผมซื้อมาสองสี คือตัวนี้นะครับ สีเขียวกับสีม่วง ส่วนของปลอมก็ราคาประมาณ ร้อยนะครับ ประมาณร้อยหรืออาจจะไม่ถึงร้อย ถ้าซื้อมาเพื่อใช้มัดของ อันนี้ผมแนะนำให้ซื้อมาใช้ได้นะครับ แต่ถ้าจะซื้อเอาไปเพื่อผูกเปหรือรับหรือรับน้ำหนักอะไรมากๆนี้ อย่าซื้อนะครับ เพราะมันมันเสี่ยงที่จะขาด จบไปนะครับ อ๋อลืมลืมดูผมลืมให้ลืมดูข้างในเลยว่าข้างในเชือก paracord เป็นยังไงนะครับ เชือก paracord มันจะเป็นเชือกที่มีแกนข้างในนะครับ มีแกนเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ ตัดไปแล้ว นี่ อันนี้จะเป็นแกนเชือกไนลอนนะครับ มันจะมีอยู่เจ็ดเส้น แกนไนลอนนี้เส้นมันจะมีความแข็งแรงนะครับ เส้นหนึ่งมันมันรับน้ำหนักได้ประมาณกี่กิโลผมจำไม่ได้แล้วแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเชือก paracord ของแท้มันจะรับน้ำหนักได้ประมาณ ห้าร้อยปอนด์หรือประมาณสองร้อยกิโลนะครับ แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นเชือก paracord ที่เป็นงานจีนนะครับมันอาจจะเป็นมันอาจจะมีแกนเหมือนกันแต่ว่าการรับน้ำหนักอาจจะได้ไม่คงทนเหมือน paracord ของแท้นะครับ ไอ้สีเหลืองนี้มันน่าจะเป็นงานจีนนะครับ แต่ถ้าเทียบกับของจริงแล้วมันก็จะมีไส้เหมือนกันนะครับ นี่มีมีไส้เหมือนกัน แต่ความแข็งแรงจะสู้ตัวที่เป็นของแท้ไม่ได้นะครับ ก็เข้าใจกันเนาะเชือก paracord ว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็มีมีลักษณะยังไงนะครับ ก็จะเป็นมีไส้อยู่ข้างใน อันนี้ก็เป็นเหมือนอันนี้ก็เป็นเชือกเชือกเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเชือกที่มี มีไส้ข้างในนะครับ เนี่ยสีเขียวก็มีไส้ สีม่วงก็มีไส้นะครับพวกสีสีนี้เป็นเชือกที่มีไส้หมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวตัวที่ผมถือถือตรงนี้ตรงตรงนี้ก็อาจจะเป็นเชือกที่มีขนาดใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ อยู่ที่ประมาณหก หก เจ็ดมิลนะครับ น่าจะน่าจะเป็นเชือกหกมิล ส่วนเชือก paracord ที่เป็นงานจีน จะเป็นเชือกสี่มิลนะครับ ดูจากขนาดเป็นเชือกสี่มิล ทั้งของแท้แล้วก็ของงานจีนจะเป็นเชือกขนาดสี่มิลนะครับ เวลาเวลาเวลาเราคุยกันเรื่องเชือกแล้วเขาคุยกันว่า เชือกกี่มิลกี่มิลก็คือเป็นการวัดขนาดแบบนี้นะครับ เห็นเห็นไหมครับสี่มิล เวลาเรียกก็เรียกว่า เชือก paracord ขนาดสี่มิลนะครับสี่มิลห้ามิล โอเคจบไปเดี๋ยวผมขอตัดเชือกตรงนี้ให้ดูว่าข้างในเป็นเป็นยังไงนะครับ อุตส่าห์เอ่อลนหัวหัวเชือกไว้แล้วนะครับเดี๋ยวตัดให้ดูเลย นี่ครับนี่ก็เป็น เป็นลักษณะของเชือกที่มีแกนนะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้มันจะมีแกนอยู่ข้างใน แล้วก็มีลักษณะเป็นแกนเส้นเดียวนะครับ แกนตัวนี้ อยู่ที่ประมาณ สามมิลนะครับเป็นแกนสามมิล แกนสามมิลแต่ว่าตัวเชือก แต่ว่าตัวเชือกเป็นขนาดหกมิลนะครับ แต่ก็เป็นเชือกในกลุ่มของเชือกเชือกมีแกนนะครับ แบบนี้จะจะรับน้ำหนักได้เยอะมากกว่านะครับ เมื่อก่อนผมใช้เชือกเออผมใช้เชือกเส้นนี้เป็นเชือกที่เอาไว้ผูกเปลครับแต่ว่าตอนนี้ปลดปลดระวางแล้ว โอเคจบไป ส่วนนี้ก็จะเป็น เป็นสายไนลอนนะครับ เป็นสายไนลอนที่ผมซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทนะครับ เป็นสายแบนธรรมดาอันนี้ผมก็เคยเอาไว้ใช้ผูกเป ความหนาอยู่ที่ สี่เซนครับหรือนิ้วครึ่ง หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีความเหนียวนะครับ ใช้ในการรับน้ำหนักอะไรได้ดีเลย เวลาเราเอาเชือกแบนอย่างนี้ไปผูกกับต้นไม้ มันจะทำให้ต้นไม้มันจะไม่ มันจะไม่ค่อยมีรอยจากการผูกนะครับ เพราะว่าเชือกมันโอบ โอบรัดต้นไม้ไว้ ทำให้ช่วยถนอมต้นไม้นะครับ แต่ถ้าเราใช้เชือก paracord ที่เป็นกลมๆอย่างนี้เอาไปคล้องกับต้นไม้ใช่ไหมครับ เวลาเราคล้องกับต้นไม้ปุ๊บ ด้วย ด้วยการที่เชือกมันเล็กนะครับ ต้นไม้มัน มันก็จะมีรอยจากน้ำหนักที่เรานั่งลงไปนะครับ แต่ แต่ถ้าใช้เชือก ใช้ เชือกที่มีลักษณะแบนอย่างนี้ มันก็จะ ทำให้ต้นไม้มันจะไม่ค่อยมีรอยนะครับ แล้วต่อมาคือ เชือกแบนนะครับ เชือกแบน เชือกแบนตัวนี้ ผมก็ใช้ ใช้ในการผูกเปลเหมือนกันนะครับ ขนาดอยู่ที่ครึ่งนิ้วนะครับ ขนาดอยู่ที่ครึ่งนิ้ว เป็นเชือกที่มีความเหนียวนะครับ หา หาซื้อได้ได้ง่ายด้วย หาซื้อตาม ร้านฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ถ้าใครเป็นสายเดินป่าก็แนะนำให้มีติดเป้ไว้นะครับ แนะนำให้มีติดเป้ไว้มากกว่าเชือกแบบนี้นะครับ เพราะเชือกแบบนี้มันเปราะเปราะบางแล้วก็ขาดง่ายนะครับ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเชือกแบนอย่างนี้ ขนาดนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้เออจะคุ้มค่ามากกว่า เชือกตัวนี้มันจะเป็นเชือกที่จะไม่มีแกนนะครับ เดี๋ยวผมตัดให้ดู เห็นไหมข้างในมันจะเป็นเหมือนเป็นโพรงๆนะครับ มันจะโป่งๆไม่มีอะไรเลย ไม่มีไส้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแค่การ ถักทอเส้น เส้นใยธรรมดานะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ โอเคครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แนะนำให้มีไว้นะครับ สายเดินป่าที่ต้องการผูกอะไร ต้องการรัดอะไรแน่นๆ เชือก เชือกแบนอย่างนี้ก็น่าเล่นมากกว่านะครับ ต่อไป อันนี้ก็เป็นลักษณะของสายเบลต์นะครับ สายเบลต์หรือสายเข็มขัดนิรภัยนะครับ แบบเดียวกันกับที่ใช้ในรถยนต์นะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ เป็นสายเบลต์ขนาดหนึ่งนิ้ว ตรงนี้นะครับ เปที่ผมใช้ตัวปัจจุบันนะครับ ผมก็ใช้สายตัวนี้นำมาทำเป็นสายคล้องกับต้นไม้นะครับ ก็ถือว่าเหนียวแน่นหนาดีนะครับ ใครอยากหาซื้อไว้ใช้ก็แนะนำที่แอปสีส้มนะครับ หาค้นหาจากคำว่า สายเบลต์นะครับ สายเบลต์เข็มขัดนิรภัยก็จะมีหลายร้านเลยที่ขายนะครับ มีหลายขนาดนะครับ มีครึ่งนิ้ว มีหนึ่งนิ้ว มีนิ้วครึ่ง มีสองนิ้วนะครับ ก็เลือกซื้อเลือกหากันตามสะดวกนะครับ อันนี้ก็เป็นเชือกแบบเชือกลูกเสือนะครับ เรียกภาษาบ้านๆว่าเชือกลูกเสือ เป็นเชือกกลม เป็นเชือกกลมขนาด น่าจะกี่นิ้วกี่มิลเอ่ย เดี๋ยวขอพักสักครู่นะครับ เชือกกลมตัวนี้อยู่ที่ขนาด ห้ามิลนะครับ เป็นเชือกห้ามิล เชือกกลมตัวนี้ถือว่ามีความเหนียว น่าใช้พอๆกับเชือกแบนนะครับ หาซื้อได้ง่ายด้วยนะครับ เชือกตัวนี้หาซื้อตามร้าน ยี่สิบ บาทร้าน อุปกรณ์เครื่องเขียนอะไรก็มีนะครับ ร้านฮาร์ดแวร์อะไรอย่างนี้ก็มี แต่ว่าเชือกกลมนี้มันจะไม่ได้มีไส้นะครับ มันจะเป็นเป็นการ ถักขึ้นรูปธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมขอตัดสักครู่นะครับ ก็จะเป็นการถักขึ้นรูปธรรมดานะครับ ไม่มีไส้ ม้วนนี้ผมใช้ในการติดเป้เดินป่าไว้นะครับ ผมมีสองม้วน ม้วนละประมาณน่าจะ น่าจะประมาณห้าเมตรมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดห้าเมตรหรือสิบเมตรนี่แหละ ถ้าเป็นสายเดินป่านะครับ ถ้าเป็นสายเดินป่า เชือกที่ระยะที่หวังผลในการใช้งานได้จะอยู่ที่ประมาณห้าเมตรขึ้นไปนะครับ ถ้า ถ้า ถ้าต่ำกว่านี้มันอาจจะ อาจจะไม่ค่อย มันอาจจะใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ แนะนำให้มีขนาดห้าเมตรถึงสิบเมตรขึ้นไปนะครับ เพื่อการใช้งาน น่าจะหมดแล้วมั้งครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเชือกนะครับ ก็มีหลายขนาดเลย มีเชือกแบน มีทุกอย่าง มีทั้งงานจีน งานจีน มีเกรดทหาร นี่เกรดทหารของแท้เลย โอเคครับ อันนี้ก็เป็นคลิป อาจจะ อาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของเชือกในแบบต่างๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่องตากล้องสายเที่ยวให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาจบขอจบเรื่องการรีวิวเชือกแบบบ้านๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ